ในส่วนตรงนี้ไหมฮะทรัพย์ที่แปลเป็นไทยอ่ะ
ในส่วนที่ทรัพย์ที่แปลเป็นไทยนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวของ นักท่องเที่ยวเองนะครับ ก็กรรมการมีแนวคิดว่าน่าต้องอาจต้องเชิญมาให้ถ้อยคำเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนน่ะยังอยู่ในเมืองไทยไหมครับ
ยังอยู่ครับ
มีโอกาสที่เราจะต้องเชิญมาไหมเนื่องจากทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจและประเทศไทยเสียหาย
ก็มีโอกาสครับ
ตรงนี้
จะสอบจะสอบถึงประเด็นที่ว่าตำรวจเรียกรับหรือว่าให้โดยเสน่หา ถึงประเด็นนี้ได้ไหมครับ
คือคือในในในเรื่องของประเด็นทุกอย่างนะครับ ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผบตรท่านได้สั่งการตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็นคลิปอยู่แล้วนะครับ ว่าให้จเรตำรวจเนี่ยสอบถึงประเด็นให้ครบทุกมิติในเรื่องของการเรียกรับในเรื่องของวิธีการ แล้วก็ทำมากี่ครั้ง แล้วก็ได้ทำมาในลักษณะของการรูปแบบของบริษัทหรือประสานงานกับคนนอกอย่างไรเนี่ยยังไงก็คงต้องพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
กลุ่มตำรวจกลุ่มดังกล่าวเนี่ยปกติเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน่วยงานไหนและทำงานให้กับใครยังไงฮะถึงได้มีรถนำขบวนเป็นชุดได้
จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสังกัดบกจรอยู่แล้วนะครับ บกจรก็จะเป็นเรื่องของการจราจรเรื่องของรถวิทยุเรื่องของจักรยานยนต์นำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของบช.ท่องเที่ยวก็เป็นที่ทราบนะครับว่าก็ปฏิบัติงานในสนามบิน ตรงจุดนี้ก็ถือว่าทั้งสองหน่วย ก็มีการปฏิบัติงานในในพื้นที่ตัวเองนะครับ
กลุ่มนี้เคยมีกระแสข่าวว่าเป็นเป็นกลุ่มที่ขับรถนำรัฐมนตรีตรงนี้ตำรวจมีข้อมูลไหม
คงคงต้องคงต้องสอบประเด็นให้ครบทุกมิติ แต่ผมขอเรียนหนึ่งว่า ในเรื่องของตำรวจเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาว่าผู้บัญชาให้ไปปฏิบัติหน้าที่อะไร ในวันนั้นได้เข้าเวรหรือไม่นะครับ เข้าเวรแล้วเนี่ยมาทำงานพิเศษหรือไม่ได้เข้าเวรเป็นวันพัก ตรงจุดนี้จะต้องเริ่มต้นที่ที่ตรงนี้มากกว่า
เออก่อนหน้านี้